จากราคาเก้าแสนกว่าบาทตอนนี้เหลือราคาแสนแปด
ใช่ป่ะ ซีบี แต่ตัว คาวาซากินะ อี อาร์ หก เอ็น เนี่ยเรามีหลายคันหนึ่ง สอง สาม
เราเริ่มที่ สี่หมื่น บาทสตาร์ทเลยครับ
อ่า ซี บี ซี บี ตัวนี้แหละ ซี บี อาร์ ตัวนี้ ซี บี อาร์ เพราะ ซี บี คือ ซี บี นี่คือ ซี บี
ไปไปจบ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 
เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์นะฮะประมูลวันที่ สิบสอง วันพุธเนี้ยเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะฮะก็จะมีรถปกตินะฮะเวฟสกูปปี้ฮอนด้ายามาฮ่าแต่ว่าตอนนี้พุธที่ สิบสองมันจะมีไอ้นี่เพิ่มขึ้นมานะฮะบิ๊กไบค์เดี๋ยวพาไปดูบิ๊กไบค์ด้วยนะฮะรถเราก็มีประมูลประมาณไม่ต่ำจากหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะฮะเนี่ยคือรถที่ประมูลวันพุธที่พุธที่ สิบสอง เวลาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที
ห้ามพลาดลูกค้าเนี่ยแหละครับที่ผมอยากจะพามาดู
เนี่ย ที่พามาดูพิเศษก็คือวันพุธที่ที่สิบสองนะมีบิ๊กไบค์ด้วยซีบี
โอ้โหนี่ลูกค้า เห็นไหมฮะ ให้ลูกค้ามาดูที่บริษัท
ซีบีห้าร้อยก็ไม่กี่ตังค์
ครับ ดูอะไรถ้าไม่เท่ามาดูรถจริงนะลูกค้านะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
นี่โอ้ดูคติมอนสเตอร์
ตัวนี้เครื่องพันเนาะ
อันนี้ก็คือนี่ เอส พัน อาร์ อาร์ ใช่ไหมพี่
อ่าใช่เนี่ยสำหรับท่านที่ชอบบิ๊กไบค์มีแล้วผมได้ข่าวว่าตอนนี้บิ๊กไบค์แพงด้วยมีเวฟมีคลิกมี M
เอดีวี พีซี เอ็กซ์
เอ็ม เอส เอ็กซ์ แล้วก็ฟินแล้วก็ฟินแล้วก็
เอ็น แม็ก
พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยแล้วก็อะไรนะ เอ็น แม็กซ์ แล้วก็เลสอะไรวะ
ไออันนู้นนะพี่อันนั้นอะไรนะ
เลสซี่ R ตระกูล R ตะกี้ R R สิบห้า
อาร์ สิบห้า อาร์สิบห้า ก็มี
Okay.
อาร์สิบห้า
ลูกค้า
เอ็ม ที M slash อ่าอันนี้ก็คือขับเคลื่อนได้มั่งไม่ได้มั่งอยู่ตรงนี้บิ๊ก
หลักพัน
บิ๊กไบค์อยู่ตรงนู้น
นี่หลักพันนะพี่
ครับผมพันห้าก็มีพันหนึ่งก็มีลองดูก่อนรถเรายังป้ายแดงอยู่
อ้าวโหพี่อันนี้รถใหม่
<laughs> ยังป้ายแดงอยู่เลยอ่ะ
มันเงาขนาดนี้เลยนะเนี่ยดูเด่นวันพุธที่สิบสองนะครับมอเตอร์ไซค์ลูกค้าเน้นย้ำนะครับ
เออ อ่า แต่ วันพุธนี่เราประมูล สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะ
รีบมาแต่เช้านะครับมาดูรถก่อนนะครับ